สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำชุดราตรีแบบใหม่นะคะทุกคน จะเป็นชุดราตรีที่ ใช้ในการแบบ เป็นแบบชุดราตรีที่ทำมาจากชุดเดรสเปิดไหล่แบบนี้นะคะ โดยที่จะทำให้ท่อนล่างเนี่ยมันเป็นกระโปรงบานขึ้นมานะคะ ทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเนี่ยทำฝาแฝดขึ้นมา1คนนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากทำฝาแฝดเนี่ยก็สามารถใช้ตัวบอท NPC ที่อยู่เป็น บอท NPC ผู้หญิงที่อยู่ในเกมได้เลยนะคะทุกคน แต่ข้อดีถ้าทำฝาแฝดแบบเนี้ยหุ่นจะเหมือนเรานะคะ ทุกอย่างเหมือนเราเลย ให้เราเนี่ยเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ทุกคนเป็นชุดตัวนี้ ลืมบอกนะคะ ถ้าทุกคนทำฝาแฝดไม่เป็นเนี่ยก็กลับไปดูที่ช่องแป้งได้เลยนะคะ แป้งสอนทำไปแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเปลี่ยนชุดให้เขาเหมือนเราเนาะ ถ้าชุดมันแบบเชยเกินไปสีมันไม่มีไฮไลท์อะไรเงี้ย เราสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วเราก็ กด ตรงนี้ได้เลยนะคะ x บวก y บวกอะไรพวกเนี้ย แล้วเราก็ทำได้เลยนะคะ ทุกคนมันจะมีแบบไล่สีดำแดงอะไรอย่างเงี้ย ให้เรากดตามใจชอบได้เลยนะคะ สีประมาณนี้ดีไหม สีประมาณนี้ดีกว่าดูแบบร้อนแรงดีนะคะทุกคน เปลี่ยนสีชุดหมดแล้วก็ ให้เราเนี่ยกดคุย กด Chara Edit สีม่วงนะคะ กดมาที่ไอเทมด้านล่าง เราจะไปอย่างช้าๆนะคะ กด Body ตรงนี้ และกดติ๊กถูกช่องสีม่วงๆนะคะ เล็กๆคำว่า อตรงนี้ เลื่อนลงมากดคูณ5ไปเลยเนาะ แล้วเราก็กดลบ ให้ท่อนบนเนี่ยหายลับตาเราไปเลยนะ เหลือแค่นิดเดียวเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนก็จะเหลือแค่ ท่อนล่างแล้วนะ เราจะมาติดกับตัวเรานะคะทุกคน ต่อมาให้เรากดมาที่เมนูของเรา กด Chara Edit กดมาที่ Pose Mode ด้านล่าง กดมาที่ตัวลบตรงนี้ให้เหลือ0นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเดินไม่ได้วิ่งไม่ได้ติดอยู่กับที่นะคะทุกคน ตอนอุ้มจะได้ไม่ลำบากนะ ต้องอย่าลืมทำขั้นตอนนี้ ให้เรากดคุย ให้เราเนี่ยกดอุ้มและกด กอดเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะ โดยที่กดอุ้มก่อนนะคะ แล้วก็ให้กดกอดที่หลังกดอย่างต่อเนื่อง พอขึ้นหน้าตาแบบนี้สำเร็จแล้วนะคะทุกคน ให้กดมาที่ Chara Edit ตรงนี้ ตอนนี้เหมือนเราจะแบบไปอยู่ล่างของอีกฝั่งแล้วนะ กดมาที่ Pose Mode กด Reset Pose ก็จะเป็นแบบนี้เลื่อนลงมานะคะ ให้เราเนี่ยปรับได้เลยนะคะทุกคน ปรับซ้ายปรับขวาปรับหน้าปรับหลัง ปรับเอนปรับไปนู่นไปนี่ ให้มันเข้ากับหุ่นเรานะคะทุกคน ให้มันเข้ากับทรงของเราเลยนะ จะแบบโหลดต่ำโหลดสูงก็ได้นะ โหลดต่ำโหลดสูงก็คือแบบทำให้กระโปรงมันต่ำๆหรือทำให้กระโปรงสูงๆก็ได้เนาะ ของเราเนี่ยเป็นคนแบบชอบให้กระโปรงแบบ อยู่ตรงแบบบนข้างบนสะดือไปนิดนึงอะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคน ประมาณนี้นะ ส่วนถ้าเราเดินไม่ได้เนี่ยให้เรามาแก้ตรงนี้นะคะ กดมาที่เมนูด้านซ้ายบน กดมาที่ Chara Edit ตอนนี้ไวหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะทุกคน กด Reset ตรงนี้นะคะ กดแค่ครั้งเดียวก็ได้เนาะ แต่ในคลิปกดหลายครั้งเลย นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะเดินได้แล้วนะคะ แนะนำอย่าวิ่งหรือเดินเร็วนะคะ ทุกคนไม่งั้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่งั้นมันจะแบบเห็นกระโปรงข้างในเนาะ ให้แบบเดินแบบผู้ดีเดินช้าๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมาสอนทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปนี้แป้งก็ขอทุกคนคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ